ที่จะไปเสียงคานก็จะลืมได้บัตรประจาตัวรีวิวนู่นหินดำทองแดงเออเสียเวลาเมื่อคืนนี้ค่อยไปกีดไบไหมยุ่งงานมันเกิดหล่าจับมานอนประมาณหนึ่งหาสองโมงเนาะแล้วห้าโมงตื่นเพราะว่ามีนัดกับโนและว่างคางเราจะไปเซียงคานกันเนาะเออไปเซียงคานก็จะลืมได้บัตรประจําตัวหรือว่าสมรน้ควของแท้เนาะเครื่องนี้เอาเกียมไปก็จะมีแต่ กระเจแปรงรถแล้วก็เครื่องสุดเดียวที่ใช้นี่เนาะเออไปกับมือเดียวเด้อจอดปลายหกโมงออกจากเฮือนโมงเช้าเลยทีหอดสามเนี่ยเก้าเดียวเเกือบครึ่งหนึ่งแล้วรถเขามีปัญหาเราดีๆกับดับสตาร์ทบูได้อ่าน่าจะเป็นน้ำหัวเทียนเนาะเดี๋ยวคือซีได้จุงไปห้ารถแถวนี้ในความสุขให้กับเจอความสุขดีอีกแล้วมีคนหยั่นพาไปห้าเนาะโอ้โบชันค่อยเปลืองเวลาโคตรหลายเลยญเขาบบได้เราเนาะขอบใจขอบใจขอบใจ โนะนั่งข้าอันนี้เว็บคิงเกอร์นี่เว็บนี่ยป่านนั้นไปร<อ>ุ่นซรงซิงป่านนั้นมาพูดว่าฉันทำ<อ>เดิมซล้วครับต้องเดินด้วยท้องเ<อ>พื่อนว่าแบบนั้นโนะระวังทางได้ก,ก้าวไว้โอเคเขาก็เดินกันทางกันต่อเนาะรถก็ไม่เป็นอย่างไรหรือสายคอยมันหลุดซิซิโอ้ยเนาะสำหรับทริปเชียงคานี่กันโนะแซดมาแล้วกันนัดกันมือเดียวแล้วก็มาเลยนะต้องคิดอย่างไรแปดโมงสองห้าเบตคเตือนน้ำมันน้ำมันเต็มถังคันนี้ประมาณแปดสิบพันเนาะเอ๊ะ เขาเดินทางมาฮอดทางแยกไปสนาคารแโมง40นาทีด้อสสุรเก่าในการเดินทางกะคือว่าอะไรเนาะคือว่าในแต่ละคลิปมนแหละความปลอดภัยนะ่ะมันขึ้นอยู่กับมือเฮาเนาะเพราว่าฝนที่ตกแดดสีออกฟ้าสีลมจังหดก็คุณอยู่ขึ้นอยู่ในควงบรบมาทเนาะเขานั่นแหละอีก62กิโลคนปากหลจอดพาก,ก่อนเนาะรู้สึกว่าใบไม้ที่กินไปเมื่อคือนนี้เริ่มออกฤทธิ์ oh, <no. S 1> แล้วก็เขาเปียกที่เช้านี้ก็เริ่มออกฤทธิ์เนาะรู้สึกว่ามึนไปเบิดหน้า, <c oughs> นานเบิดโต <c oughs> เลย S 2> <S 2> เออหนีซื้อของฝากให้เมียก่อนเพราะว่าขัดเมียมาเด้่ไม่ได้จเมียปันไหนก็เลยเอาลับบ,บูบให้เมียมาหนึ่งหาเอามือเง้วแล้วก็ออกเดินทางกันต่อได้ออกเดินทางงอกกับเบิ้งสมวิวชิวๆเนาะเส้นทางนี่โคตรง,งามเลยเส้นทางมาปากลายลนี่แบบพื้นแปลงมาดีแบบโคตรๆเลยแล้วเนาะมาเขาก็จะลืมแวะเน้อเออสำหรับผครยที่มาก็จะลืมแวะเถียงนาน้อยคอยหักอยู่แถวๆใกล้ชิวสาคามอหละเเออรีวิวนูนตามต้องแดงเพราสารคามแล้วตามต้องแดงขลองเด็ดสารคาม เด็กก็มากล้วยอีกเจ็กก็มาขามพร้อมเส้นมันจะแปลกเห็นปะมันจะบูคืออันนั้นทั่วไปเส้ปนปะมาแล้วก็มาฟังเสียงไอพักต่อน,นี้จะเป็นบอนฝากรถเดยวกอน,นี่เขาจะย่างข้ามเอ,อม้ยเพื่อนจะงย่างเขาไปด้นเนาะเออแล้วเขาจึงซืขา้ามมาอีกบานนึงน,นะ เขาก็จะมาถ่ายรูปก,ก่อนเนาะสำหรับผ่ายพอยากถ่ายรูปอยู่าา ouais. are, นีาา่ก็สามารถถ่ายมาก่อนได้เกี่ยวมารประจําตัวหรือว่าสัมโนมาไห้ะราไปกระช็ดปื้มผ่านแดดชั่วคราวให้แบบนี้เลยจะไปได้สามมื้อสองคืนเด้ออีบอกเลยว่าคลิปนี้โบได้นัดกันเขากับบังเอิญเจอกันยุ่งเหินเราไอ้เพื่อนกับบุหูจังเขาอีกพากดตึงเว้ยเพื่อนกับเที่ยวมาลินลาวตลอดเนาะเพื่อนว่าเอาไปเอามาเพื่อนี่พาเขาเที่ยวลินไทยสำนักนี้มีคนพาทัวร์เลยว่าโคตรตึงกโคตรตึงจังหวะนี้มันเจอเจ้าเจอกันพาเที่ยวเลยนะนี่เด้อพาเที่ยวเลย อ๋อสถานที่แรกที่มาเราก็ค <finance> ือ <protecting> บ <Woche pleas> ้านติดดินเราดังอยู่เชียงคานนี่อาอนี่ไออาร์มี่เนาะสาวแปดตีเออเป็ี่ยนไอเป็นไอเลยเป็นหน้าเจ้าคือคือไอเราเว้ยเราคือน้องคอ่ยยังงกคอยนะแต่ละมือนะ โอ้โหโนี่อะทอดเงินไออาร์มี่เนาะปาคตตึงว่ะโอ้โหอยู่ฟังนั้นเลยเมื่อกี้ที่ว่าภาษาไทยเลยนะอ่าโถ่บอคิดบอฝันว่ะงานนี้ มาโอมนี้คิดแต่ว่าซียูแต่แถวแถวแคมป์ของเรือแถวๆด้านเนาะโมคีโมฝันว่าซีได้เป็น v ีไอย่างพวกมานี่นะเจอไออาร์มี่ไงนี้เนาะปาโนโคตรตึงเหรอหาลูกใหญ่มาเลยเองไหนระวังทางมันมีน้อยเฉยระวังทางประเทศเอเชียอยู่แล้วเรื่องปกติะแโอ้โหโชคดีเกินเฮ็ดบุญมันกับนียร์วะไปบาทเซาไอเด้โอเคใส่ทุเรียนอีกได้มึอเซา เอาเดี๋ยวก็จะขี่รถขึ้นไปสกายวอลก็เนะอ้อยว่าถงมาฮอดแล้วมาฮอดทางเข้าแล้วเราก่อนเทา่ยไปสไกายวอล์ก็ต้องใส่ถุงตีนของถุงเกือบกอนอนไว้ถุงตีนพอใส่ในเกือบเพื่อมาขี่ขึ้นไปวันนี้เนเอาเดี๋ยวเดียวไอเอามีแบบเบาโฆษณาลองเบื่องเนาะอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยบ้านท่าดินหนีมาเทีย่ยวสกายวอล์กันโอเค <F ly> เองเลยเองเลยเจ้าของเจ้าของบ้านเองเลย ทางนู้นจะเป็นฝั่งลาวทั้งสองฝั่งออมีแม่น้าเหงือกับแม่น้าโขงนะครับโอ้โหของใหม่คืออันนี้นี่น้ำเหงือกน้ำเหงืองเออคนละเส้นนี่นี่มาประจบกันอ๋ออ๋ออ๋อเงียวะครั้งแรกไอ้นี่มันคือมันจะเสียวๆหน่อยออ๋ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาวอันนี้ก็จะเป็นลาวอ๋อข้างกลางนี่เป็นลาวอยู่เป็นราวาจับสี มาเบิก้ายนี่จึงเป็นไทยอ <algumas S 1> ันออนั้นดอนดอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจังไหนระว่างทางงบห้าแสนยังมฮอดพี่ใหญ่เน,นาะ <c oughs> <c oughs> มันอยากหนักเลยโอ้มอยากตูดขนาดน่รอดประเทศ <c oughs> นะว่ารวมเป็นร้ามือนี่เนะเฮ้ยองเท้าขอจะให้ระวังกระจกบ้ให้บ้ให้อันมันมันบาดบ้ให้มันบาทอ๋อนี่นี่ที่เ้าใส่นี่ที่เจ้าให้ตอนเมาไป็นซีพีเนาะ แค่เขาเขาเขาเห็นคนย่างหลายๆเขากะบูเสียวเนาะแต่เขาย่างมาคนเดียวอาจจะเสียบประมาณนี้นะเออเสียบเว้ยล่ะปิดคลิปสำหรับคลิปนี้เนาะโหขาดไปบ่ได้เลยเนาะสำหรับไออามีทาว่าบูมีอามีบอกเลยว่าคลิปนี้ไปบกไก่ได้ขนาดนี้เนาะพี่ทอนที่ว่ามาฮอตเตด่านนี้แล้วกันย่างรอบแถวๆด้านนี้เนาะปลาโดนโบกีโบฝันเลยที่เจอไออามีแบบไออามีกับบูู้จังเขาอีกเนาะเออบูมูจังเขาเป็นผ่อีกแล้วก็พาไปโค้ดไก่ฮอตพุ่นเลยที่เขาเห็นนนั่แหละเนาะ ขอบใจอะไรด้อมีขอบใจอะไรขอบใจอะไรขอบใจใอะไรเดี๋ยวไปเที่ยวไปเที่ยวลาวเดี๋ยวเขาจัดเต็มให้เด้อยเราแจ้งหาเขาด้ยอยไม่ได้ไปนะโอ้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับเฟีแอมมี่เด้อยสำหรับใครที่อยากมาเชียงคานแล้วอยากมานอนนอนก,กับเจ้าหาแอมมี่ได้เพราะว่าเรามีเงินพักไว้ให้บริการแล้วนะม,มันจะมีตลาดแรงนําได้คล้ายๆคือแคมป์ของเนาะเออคดข้างเลยแต่เขาอยู่มอตอนกลางคืนเนี่ยลงพูเนาะปั๊มเบรกมันมาติดบ้ว่าติดได้จังไหนขี่มาบางกระหลายทิ้บก็ใช้ปั๊มเบรกตัวนี้เนาะเออติดจนอ่าเิตยให้มุกตัวนี้้้้บบาาาาาาดดดดดเเเินะะสุทยกก็ไไอมมัวรต แกออกเลยดีเดียวกระเจะมาเนาะโอเคมากับโนอะไรแตงก็มันต้องซี ในความสุขให้คนบอกว่ายังมีความสุขดีมานี่พอดีมีคนเห็นนะเป็นมยคนเห็นพามาอู้ที่นใช่ทีิปนี้แบบโอ้มีเรื่องเล่าโคตรหลายเนาะคันน้องบพ่เห็นเฮานีคันเขาบ่ได้มานี่คือซีได้บดรลดฮอนคนรหลวงเนาะอ้ยังละลูกปืนแตกคาเบิร์ตนอนนี่จะการใหม่ขอบใจขอบใจขอบใจสุดท้ายก็ได้เดินทางกันต่อแล้วเนาะเดินทางออกเดินทางกับค่ำแล้วเนาะอีกจังหวัดร้อยกิโลจริงช้อนนครหลวงอะไปกันต่อกับโนอะไรแต่งเฮ้ยดีที่ไฟตาหน้าสองคนเฮามันแจ้งเนาะเออ มาหอดสังทองแล้วเข้ากับซิมาเวอขินข้าวโนระวางทางพาแวฮันฮิปปี้ยังไงเนี่ยเขาที่จื้อซื้อประมาณนี้บรรยากาศกระสายนักท่องเที่วยวโดยเฉพาะเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ที่เป็นคลิปสุดท้ายที่ค่อยท่ายทิปมีแล้วนะเพราะว่าแบตใกล้กดับแล้วเนาะเปรุ่นสำหรับไปที่มากคลิปแบบนี้กาฝากที่ตามกด like, กไลค์กดแชร์เด้ไปุ่นเออจัดฝายทางซ่องค่อยแล้วกับซ่องโน,โน่ระวางทางโอ้มืดโคตรมืดเลยตอนนี้โคตรดึกขึ้นยังไงอย่างที่เลยขึ้นยังไๆเลยเฮ้ยขัดซื้อ